ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ป้าอยากกินเค้กแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนนี่เราก็จะมากินกันอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ตอนเที่ยงก็ เป็นขนมจีนน้ำยาป่า แต่ว่าอันนี้อันนี้ถ่ายภาพแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าตรงไหม นี่เป็นขนมเจ้าประจำที่เราชอบไปซื้อกินที่ตลาดอีกอย่างนึงก็คือขนมวาฟเฟิลนะคะ ไส้กรอก <laughs> เป็นไม้แบบนี้
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพ
กินกันเลย อื้อหืออร่อย
ป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
อื้อหือ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ วันนี้ออมกับสลากออมสินพิเศษ สอง ปี สุขที่ได้ออมและยังสุขเพิ่มที่ได้ลุ้นเงินล้าน เพราะออมสินเพิ่มเงินรางวัลที่หนึ่งให้สูงขึ้นเป็น สิบ ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว แล้วยังเพิ่มดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รีบเลย ฝากสลากได้ที่ออมสินทุกสาขา หรือฝากผ่านแอปไมโม ตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมนี้
แต่ก็ไม่ได้มาบ่อยนะคะเพราะว่า
สลากออมสินพิเศษสองปี ไม่ต้องเสียภาษีให้รัฐบาลเป็นประกันธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
จะเอาอาหารที่มันแบบสุดยอดสุดยอดมาลงเท่านั้นอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาก็
ปลูกต้นไม้คนละต้น เพื่อสร้างอากาศบริสุทธิ์ร่วมกัน
ไม่เอามาลง
Save World Save Life
แกมั่นใจได้ยังไงว่าตำราถูกเผา
ทำไมจะไม่มั่นใจอ่ะ ก็ฉันเห็นกับตา
ถ้าเรากำจัดในเหินได้ พ่อเลี้ยงสัญชัยก็จะหมดแขนหมดขา แล้วก็อาคม
ฉันคิดว่าลุงวีเก็บยาแก้พิษไว้ ฉันอยากได้ แกรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
ยานี่เป็นยาพิษที่ซึมผ่านผิวหนังได้เราเลี้ยงเก่าสมัยเรา ข้าจะเปิดป่าที่นี่เอาไว้เป็นด่านหน้าป้องกันลง มันเอาไว้ ผมจะเริ่มปรับสายแล้วนะ ถ้าโชคดี พวกเรารอด
แล้วถ้าโชคร้ายล่ะ
เป็นอะไรได้เลย
ชาติพยัคฆ์คงนักเลงคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
อือฮึ
เชียงรายคะหนาวนี้เจอกันแน่เจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour มาม่วนกันถึงตี้นะเจ้า พบมิกทองระยะ พิงค์พลอยประภาวดี
อันนี้ไส้ไส้กรอก
บูมกิตก้อง หลุยเพส การ์ตูนนัชชา เบนสันติราช พีพีพัชยา ภูมิเกียรติภูมิ น้ำระพีพัฒน์ แอมพีรวัตรพร้อมต่ายอรไทยและสุนทราอินทิรามาสนุกกับเรารับรองไม่เหงาแน่นอน
อันใหญ่นะคะอันใหญ่
มาม่วนตวยกันที่บิ๊กซีเชียงรายหนึ่งวันเสาร์ที่สามธันวาคมนี้ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมตั้งแต่เวลาบ่ายส
เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอะ
และเปิดเวทีความสนุกถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นสนับสนุนโดย บิ๊กซี บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ซีดีสูบน้ำ เป๊ปซี่ นมถั่วเหลืองไวตามิล
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาวาฟเฟิลของ
อีซูซุดีแม็กซ์เมจิกไอ
เจ้าประจำที่ ชอบซื้อกินไปให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงถ้าใครที่มองเห็น ไม่รู้ว่าจะตรงไหมถ้าไม่ตรงก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ให้ที่อยากให้ดูว่ามันน่ากินไหมเพราะว่า มันอร่อยไงสีหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะน่ากินเนาะ ค่ะบ๊ายบาย